ชีส สวัสดีค่ะ ถามตอบครอบจักรวาลวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บผักนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีคำถามอะไรบ้างในวันนี้
ปุจฉา
วิสัชนา
น้องพราวคะหม่าม้ามีผักเก็บไว้ในตู้เย็นน่ะเยอะแยะเลยอ่ะ น้องพราวมีวิธีทำยังไงให้ผักหม่าม้าสดไหมคะ
ถ้าวิธีการเก็บเนี่ยสำหรับ ผักที่มีเนื้อแข็งอย่างเช่นมัน ฟักทอง แล้วก็อีกหลายๆอย่างเนี่ยควรจะเก็บไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทมากกว่าในตู้เย็นค่ะ ส่วนแตงกวามะเขือยาวนะคะ ควรจะซับน้ำออกให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ถุงใส่ถุงพลาสติกเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นแบบ เอ้ย ไม่ใช่ เอาไปวางไว้แบบตั้งนะคะ ให้หันขึ้นด้านบนนะคะ ส่วนผักกาดหอม พวกผักกาดหอมถั่วงอกเนี่ยค่ะ ควรจะ ล้างให้สะอาดก่อนแล้วถึงค่อยเก็บนะคะ
น้องพราวคะ ผักที่หม่าม้าซื้อมามันเหี่ยวหมดเลยอ่ะ น้องพราวมีวิธีดีๆที่จะช่วยให้ผักหม่าม้ากลับมาสดชื่นขึ้นไหมคะ
สดชื่นเหรอ
ใช่ กลับมาสดชื่นเลยอะค่ะ มีไหม
ให้มัน refresh เลยเหรอ
refresh เลยค่ะ มีวิธีไหมเอ่ย
มี
ทำยังไงคะ
หนึ่ง มันมีสองข้อ ข้อที่หนึ่งคือ เอาน้ำ เอา เอาชามใหญ่ เอาชามมาค่ะ แต่ไม่ต้องใหญ่ถึงขนาดเป็นกะละมังเป็นชามใหญ่ๆนะคะ เอาเป็นแค่ชามที่แบบเรากินข้าวแต่ว่าไม่ใช่เอาชามเล็กๆแบบนี้ค่ะเอาชามใหญ่มา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำส้มสายชูลงไปหลายๆหยดเลยนะคะ จากนั้นก็เอาผักใส่ลงไป แต่น้ำเนี่ยจะต้องท่วมผักนะคะ
ใส่น้ำตาลครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของอะไรคะ
ครึ่งช้อนค่ะ
อ๋อ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนนะคะ โอเค ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนกับน้ำส้มสายชูเท่าไหร่นะ
หลายๆหยด
หลายๆหยด โอเคค่ะ สองอย่างเองเนาะ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วผักของหม่าม้าจะเป็นยังไงเอ่ย
สดค่ะ
สดชื่นขึ้น วิธีที่สองล่ะคะ
วิธีที่สองนะคะ ก็คือให้เอา ให้เอาน้ำอุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเนี่ย มาเสร็จแล้วก็เอาผักที่เหี่ยวเนี่ยใส่ลงไปนะคะ มันก็จะกลับมา สดชื่นเหมือนเดิมนะคะ
โอ้สดชื่นค่ะ
อ้อ แล้วก็ ระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันเกินห้าสิบมันอาจจะทำให้ผักสุกได้นะคะ
อุ้ยผักสุกเลยเหรอ <laughs> อย่างนี้ต้องระวังกันนะคะเพื่อนๆ อย่าให้อุณหภูมิเกิน ห้าสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มี ถ้าเรามีประหลอดวัดอุณหภูมิน้ำ เราก็ใช้วิธีที่สองได้นะแต่
แล้วก็อย่าให้เย็นไปด้วยนะคะ
อย่าให้เย็นไปด้วยนะคะ โอเค ลองไปทำ
พยายามอยู่ให้ประมาณห้าสิบองศาค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณความรู้จากหนังสือตึ๋งหนืดเล่มนี้นะคะ หนังสือตึ๋งหนืดตำตอนตำนานบ้านตึ๋งหนืดเล่มนี้นะคะ สนุกมากเลยค่ะ มีความรู้ดีๆอีกหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังหนูจะมาแบ่งปันให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะ จะได้มีความรู้กันทั่วนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ